สวัสดีปีขาล เดี๋ยวออนจะพูดปีฉลูขันยาวแน่เลย ปีฉลูขันนะ เออผังชะตาเกิดเดียวกัน ต่างองศากันนิดเดียวค่ะ ผังชะตาเกิดของคนปีฉลูขันนะ อยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะ อยู่กันคนละองศาเท่านั้นเองค่ะ อ่า ผังเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นเจอหมายเลขเดียวกันต้องระวังเหมือนกัน อืม ปีขาล เดือนนี้เจอหมายเลขร้าย หมายเลขห้า ร้ายไม่ระบุยี่ห้อนะ หมายเลขห้าเนี่ย จะนำความเลวร้ายมาสู่ทุกท่าน อะไรบ้างนี่ไม่รู้ ออนเจอแล้วนะ อยู่ดีๆนะ เมื่อวันไหน วันเสาร์ วันเสาร์นะ ออนกลับถึงบ้านประมาณสองทุ่ม ประมาณนะฮะ สองทุ่มหรือสองทุ่มกว่านิดนิด เมื่อวันเสาร์นะ อ่ะ เย็นวันเสาร์ ไม่ได้ไปไกลด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขับรถนี่ระวังความร้อนตลอด นะคะ กลัวมาก ไม่รู้เราระวังมาก ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นไง ก็เราเป็นสินแสเราไม่ระวังได้ไงอะ นอนนี่เป๊ะ นั่งนี่หันหน้าเป๊ะ อ่อนนะไม่มีวันเลยที่จะหันหน้าไปทิศไม่ดีอะนะ หม้อข้าวนี่เป๊ะ เตาไฟนี่เป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง ประตูบ้านนี่เป๊ะ นะ แต่เวรกรรมเนี่ย มันมาแต่ชาติปางไหนไม่รู้นะ ค่ะ เราไป ดูกรรม ดูบุญกรรมกันเนี่ย เราดู ดูไม่ถึงจริงๆเนาะ เพราะเราดูไม่ได้ไง อ่ะ เราดูตัวเลขเนี่ยได้นะ เรารู้เลยนะครับ ปีขาลเดือนนี้เป็นยังไง เดือนนี้ต้องระวังแย่มากๆค่ะ แย่ทุกรูปแบบ อะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เลยนะ แต่ออนเนี่ยแย่มาหลายเดือนแล้ว แย่ตั้งแต่หมายเลขเจ็ดมาเลยนะฮะ เสร็จ เออ ออนก็เข้าบ้าน ทำโน่นทำนี่อะไรเสร็จ เช้านะ วันอาทิตย์ อืม วันอาทิตย์ ไปสตาร์ทรถ จะไปซื้อของสักนิดหนึ่งนี่แหละ หรือจะไปแค่ปากซอยก็ไม่รู้ปากทางบ้านเนี่ยค่ะ มาวินาทีนั้นไม่ทราบแล้วตกใจก็เลยลืมไปแล้วว่าจะไปไหน แต่รู้ว่าไปสตาร์ทรถ แต่ต้องมีธุระแน่ ถ้าไม่งั้นไม่สตาร์ทรถหรอก เสร็จ รถไม่ติดเลยค่ะ ไม่โชะ ไม่แชะ ไม่อะไรเลยค่ะ เหมือนเครื่องพังอ่ะ เออ นะ เสร็จ ออนก็ มานั่งทบทวนที่บ้านว่าเอาไงดี ออนก็ดูแล้วนี่นา น้ำมันเครื่องน้ำอะไรก็ไม่มีพร่อง ออนละเอียดมากค่ะ เพราะว่าออนกลัวเรื่องนี้มาก ยิ่งดวงไม่ดีนี่ไม่ต้องพูดเลย ออนลองของมาเยอะแล้วนะ รู้ เพราะออนเรียนไปก็ลองของไปเรื่อย ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีทำให้ออนรู้ว่าดาวหมายเลขอะไรมันจริงๆนะ เสร็จ ออนนั่งนั่งตึกตองดู ก็เลยเรียกช่างมาลากไปดีกว่า เพราะมันไม่ติดไง ช่างก็มายกไปเลย ซ่อมเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่เลยนะคะ แล้วก็ เดินนี้ภาวนาเลยนะ เผลอไม่ได้เลย ล้ม เหมือนมีใครผลักเลยค่ะ เพราะว่าหมายเลขห้ามานี่มันเหมือนมีวิญญาณห้าตัวตามเลยนะ เป็นธาตุดิน ดินร้ายนะ ไม่รู้มันจะนำความสูญเสียอะไรมาให้มั่ง สินแสทั่วโลกถ้าเรียนวิชานี้นะ ต้องกลัวดาวหมายเลขห้าค่ะ เพราะดาวหมายเลขห้าร้ายมาก เขาเรียก เบญจ เบญจทูต อะไรสักอย่างนี้แหละ อืม นะ บาง บาง บางสำนักเขาเรียกแบบนี้เลยนะ บางสำนักก็เรียกปีศาจร้าย ห้าตัวนะ ออนไม่อะ ออนบอกว่า ดาวหมายเลขห้าเป็นดาวร้าย ร้ายไม่ระบุยี่ห้อ ว่ามันไม่ได้บอกเลยว่ามันร้ายเรื่องอะไรอะค่ะ นะ หมายเลขสามยังบอกว่า เออ เรื่องคดีความ เรื่องความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง ขัดใจรุนแรง หมายเลขสองยังบอกว่าเลขเข้าโรงพยาบาล หมายเลขเจ็ดยังบอกว่าระวังเรื่องเหล็กเหล็ก เข็มฉีดยาก็เหล็กนะ จี้ปล้นโดนแทงโดนยิงก็เหล็กนะ เจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลรักษาด้วยเหล็กเหล็กก็เหล็กนะ อ่ะ แล้วก็หมายเลขหลายๆมันก็จะระบุแบบนี้ไง แต่ว่าหมายเลขห้ามันร้ายไม่ระบุยี่ ยี่ห้อ อาจารย์บอกว่าร้ายทุกรูปแบบ เพราะฉะนั้นออระวังทุกอย่างเลย ดูสิเนี่ยเสียเงินไปแล้วนะ หลายตังค์ด้วย อืม เสร็จ ทีนี้ก็ระวังต่อไป นี่ทุกวันนี้นอนระวังมากเลย กลัวป่วยนะฮะ หันหัวเป๊ะค่ะ ออนเป็นชาวทิศตะวันออก นอนนอน ออนนอนทิศใต้ค่ะ ทิศใต้ตรงๆเลยค่ะ ไม่ตะแคงไปไหนเลยนะ แต่ว่าท่านที่ไม่รู้ ท่านที่ไม่รู้ทิศว่าเป็นชาวทิศอะไรนะ แกนทิศอะไรนะ มันมีแกนตะวันออกกับตะวันตกนะ เพราะฉะนั้น ท่านที่ไม่ทราบนอนมันสองทิศไปเลยนะ เพราะว่าออนน่ะ ไม่ได้ดูดวงให้พวกท่านเนาะ เสร็จท่านที่คนไหนที่ออนดูให้แล้ว นอนไปให้ตรงๆนะคะ นะคะ มันมาเอาแน่ หมายเลขห้าเอาแน่ ยิ่งสิ้นเดือนนี้มันร้ายมากนะ ท่านที่ไม่มีตังระวังนะคะ ระวังซื้อข้าวสารซื้ออะไรไว้ก่อนเลย สิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าเลยค่ะ ถึงวันที่สิบเดือนหน้านะ ท่านที่ป่วยอยู่ระวังนะคะ ระวังห่มผ้าสีเขียว ใส่เสื้อผ้าสีเขียวเยอะๆนะ สีอื่นได้ไหม สีอื่นสู้ไม่ได้ ก็เรียนมาสีเขียวอะ ฮวงจุ้ยเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ ฮวงจุ้ยไม่ได้เป็น อ่า อ่า เป็นอะไรคิดเองอะไรไม่ได้ค่ะเนี่ยหมายเลขมีมีมีไม่มีคิดเองไม่มีเลยค่ะเรียนมาตามตัวเลขอย่างนี้อย่างนี้เลยค่ะหมายเลขหนึ่งแปลว่าอะไรหมายเลขหกแปลว่าอะไรหมายเลขแปดแปลว่าอะไรหมายเลขเก้าแปลว่าอะไรหมายเลขสองแปลว่าอะไรหมายเลขสี่แปลว่าอะไรทุก เลขทุกตัวมีความหมายหมดเดือนนี้ก็ใส่สีเขียวเยอะๆออนก็ใส่สีเขียวค่ะนะคะนอนห่มผ้าเขียวเลยปูที่นอนก็ผ้าเขียวค่ะนะคะเข่งมากยังโดนไปแล้วเป็นยังไงอะมันลายอะ รถดูดีๆเครื่องไม่ได้พังดับเฉยเลยไดเดยแบตเตอรี่อะไร เปลี่ยนไปเลยฮะ โหไม่ต้องพูดเรื่อง เรื่องเสียตังค์นี้เนาะ อุตส่าห์ปลูกผักปลูกหญ้าเตรียมไว้เลยนะเพราะออนรู้หมายเลขมันจะมาเดือนนี้ออนปลูกผักเมื่อสามเดือนที่แล้วได้กินผักค่ะนะไม่มีตังค์ออนก็กินผักเอานะ อย่าลืมนะคะเดินถ้ามีประตูมงคลเดินประตูมงคลนะคะถ้าออนบอกทิศไหนนอนได้เดินประตูนั้นเลยค่ะประตูไม่มีการส่วนตัวนะคะทิศมีส่วนตัวค่ะถ้าอยากทราบดวง add ไลน์มานะคะเบอร์โทรออนเป็น add ไลน์ค่ะเป็นเลขเอ่อ ไอ ดี ไลน์ค่ะ เบอร์โทรออนค้นหาที่ข้อมูลที่ YouTube ได้เลยค่ะมีออนลงเบอร์โทรไว้นะคะ add ไลน์มาแล้วก็ดูดวงห้าร้อยค่ะออนดูให้อย่างละเอียดเลยค่ะไม่เข้าใจอะไรถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านเอ่อระวังมากๆนะคะระวังโดนหลอกระวังโดนโกงระวังมีปัญหาทุกรูปแบบเรื่องร้ายๆทุกรูปแบบระวังไว้ก่อนค่ะจะได้ไม่แย่มากนะคะ แย่แน่ มีเรื่องแน่แต่จะได้ไม่มีมากนะคะใส่เสื้อผ้าสีเขียวๆเยอะๆค่ะสีแดงสีที่ไม่ได้บอกอย่าใส่นะคะฟ้าอ่อนฟ้าแก่พอได้ขาวพอได้นะแต่ยืนพื้นที่เขียวค่ะนะเขียวทำลายหมายเลขนี้ได้อ่อนพลังได้ให้มันอ่อนพลังให้มันไม่ร้ายมากนะคะนอนหันทิศมงคลค่ะดาวมงคลเคลื่อนไปไหนนอนไปที่นั่นเลยค่ะ ทิศที่ไม่ได้บอกคือดาวร้ายอยู่อย่านอนไปนะคะขอให้โชคดีผ่านได้ค่ะสวัสดีค่ะ